สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวแม่ออพ่อเปี๊ยกนะครับผม ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับผม เคียงวารินรีสอร์ท ตอนนี้ห้องอ่ะเราจองไว้แล้วเนาะแต่ตอนนี้เราจะแกล้งลองไป ถามเขาดูว่ากรณีเรามาไม่จองเนี่ย มาถึงเราจะไปถามว่ามีที่พักให้ไหม มีที่ว่างไหม ครับดู ที่พักครับเนี่ย เป็นวาริน4นี่ตรงนี้จะเป็น เขาเขียนว่าเป็น VIP เนาะ นี่วาริน1ห้องเล็กๆ เดี๋ยวเราไปถามคุณดูว่าติดต่อได้ที่ไหน ได้ยินเสียงน้ำตกไหมได้ยินแล้วเนาะ นี่ให้ชมบรรยากาศไปก่อนเนาะ นี่ทางไปน้ำตก
ครึ่งมันก็จะถ้าใช้นิ้วครึ่งมันก็จะเปลืองมากอยู่
ขายได้เนาะ ติดต่อตรงนี้เลยใช่ไหม
ได้ค่ะ
มีว่างไหมครับวันนี้
ว่างค่ะวันนี้มากี่คนคะ
มา2 คน
สองคน เขายังไม่ส่งตารางให้หนูน่าจะว่าง
ไอ คือ ไอตัวที่ตอนเนี้ยเราไม่มีสลับที่ทิ้งน้ำเพราะว่าน้ำเรา
สองคน ลูกค้าเดินชม รีสอร์ทก่อนได้ไหม
เป็นน้ำดิบ
ได้
เพราะว่ารีสอร์ทโทรศัพท์หนูแฟนหนูคุยอยู่ค่ะ
ครับ ครับผม
ใช่
ก็คือมีที่ว่างเนาะให้เนาะ
ไม่มีตัว
ได้เดี๋ยว
ไม่มีตัวกรองน้ำ
หนูจะโทรหาเซลล์ว่า
ครับผม
หลังไหนว่างวันเนี้ย
ครับสำหรับที่ตรงนี้ก็เป็นที่พักนั่งทานข้าวกันเนาะ นี่ โอ้โหฝนตกบรรยากาศร่มรื่น แต่เข้ามาแถวนี้รีสอร์ทเยอะ เข้ามาผ่านตั้งหลายรีสอร์ทเข้ามาถึงเนี้ยอยู่ติดติดติดกัน นี่ ดูวิวน้ำดูอะไรก่อนเนาะ บรรยากาศได้ feel ธรรมชาติมากเลย อากาศเย็นสบายไม่ร้อน นี่แม่ออกำลังถ่ายรูปอยู่นะ ถ่ายรูปลง YouTube ของแม่ออเองนะเนี่ยเดี๋ยวแม่ออจะเปิดช่องอยู่แล้วเนี่ย
ใช่ ดูน้ำตกสิสวยมาก น้ำคงไม่ลึกนะเนี่ย เดี๋ยวลงไปเล่นน้ำตก เดี๋ยวเราเข้าห้องกันก่อนละกัน
นี่ครับ ตรงนี้เป็นโต๊ะนั่งทานอาหารเนาะ เราสั่งอาหารมานั่งทานตรงนี้ได้นะเพราะตรงนี้ก็มีร้านอาหารเนี่ยเราให้เราสั่งอยู่ นี่โต๊ะเขาก็คลาสสิกนะเป็นโต๊ะเก่าๆ
7 8โอ้วันนี้มีห้าหลังเอง
ห้าหลัง
สี่หลังพักผ่อนพักผ่อน
ก็ยังดีไม่เสียงดังไม่เงียบ
คุณอุทัย จ้ะ แล้วลมเย็นด้วย
ใช่
ไทย มัดจำเต็มจำนวนเช้าสองชุด470วาลินสี่
ไปเรามาดูบ้านกับพี่เขานะ นี่บ้านพัก โอ้โหที่จองไว้หลังแรกเลยนะเนี่ย
อันนั้นรถลูกค้าไหมคะ
ใช่
เดี๋ยวเข้าบ้านเสร็จแล้วเอามาจอดนี่เนาะ
ได้ครับผม
เพราะอันนั้นมันเป็นของบ้านกลางเต็นท์เขา
อืม
เดี๋ยวเขาด่าเรา
ครับครับ
เพราะที่ไม่เอาใครเลย
เหรอ โอ้โหนี่วาลิน
ทหารใจดำ ไม่เอาใคร
นี่ครับดูพาเข้าห้องนอน นี่แต่บรรยากาศดีนะร่มรื่นไม่ร้อนด้วย
ใช่ มันจะเปิดเลยค่ะ มันจะอบอ้าวไว้หน่อยปิดไว้ มีหนวดแอร์เครื่องเป็นอย่างนี้เลย
นี่พี่เขาจัดการเปิดแอร์ให้มีเตียงนอน โหตู้เย็นนี่หลังมือเลอเลย
โอ้ยแล้วก็พากันเปิดซะสุดไว้น้ำหนูแข็งเปี้ยเลย
ของในตู้เย็นนี่กินได้เนาะ
ได้เดี๋ยวหนูไปเปลี่ยนให้ใหม่ขวดหนึ่งอันนี้แข็ง ตายหาแล้ว
ขอบคุณนะครับผม
นี่ค่ะแป๊บนึงเดี๋ยวเปิดโทรทัศน์ก่อน จ้ะวางไม่ได้มันล้มว่ะ เอาน้ำมาเปลี่ยนให้
ตรงนี้จะเป็นอ่างล้างหน้าเนาะ เดี๋ยวดูห้องน้ำ นี่ห้องน้ำก็มีเครื่องทำน้ำอุ่น โถชักโครก ก็โอเคอยู่นะครับในราคาไม่แพงเลยนะบรรยากาศดีร่มรื่น เล่นน้ำตกได้อะไรได้ในราคา750 บาท เนาะ2 คน ดูแอร์เก่านิดนึง แม่อ้อยเดินไปไหนเนี่ย
เดินไปดูเล่นน้ำตกหน่อย
ล่ะ
ว่า ไม่มีคนเท่าไหร่เราจะลองมาเล่นเอง
ดีนะวันนี้เรามาเราเหมือนเหมารีสอร์ทเลยป่ะเนี่ย
ใช่
เพราะคนพักไม่เยอะเนาะ
ใช่เพราะมันเป็นวันธรรมดา
ก็เหมือน เป็นเหมือนรีสอร์ทส่วนตัวเลย
ใช่
คนไม่เยอะไม่วุ่นวาย
ใช่
แล้วเงียบสงบ แล้วน้ำตกก็สวยใช่ไหม
สวย สวยมากน่าเล่น
ล่ะ
เดี๋ยวลองลงไปดู
พูดดังหน่อยอ่ะ
บรรยากาศดีนะคะ ตรงนี้ก็มีที่นั่งเล่นเนี่ยนั่งชิลๆมองน้ำตกปิ้งย่างก็ได้ค่ะเนี่ยตรงเนี้ยปิ้งย่างได้
เขามีที่ปิ้งย่างให้ใช่ไหม
ใช่นี่ไง
อ๋อเขามีที่นั่งที่อะไรให้เรียบร้อยเนาะ
ใช่มีที่นั่งเรียบร้อยเลย มีที่ปิ้งย่างด้วยใครอยากมาปิ้งย่างตรงนี้ก็ได้นะ
โอ้โหโต๊ะนั่งก็สวยด้วยเนี่ย
ใช่สวยงาม
ได้บรรยากาศอันนี้
บรรยากาศมองน้ำตก นั่งชิลๆกินอาหารตรงนี้ได้เลยปิ้งย่าง เนาะ
อ่ะ
นี่
โอ้นี่น้ำตกเสียงดัง
เห็นน้ำตกแล้ว สวยงามมากน่าเล่น
แล้วจะลงเล่นไหมเนี่ย
ต้องลอง
โอ้โหนี่ดูต้นยางใหญ่ด้วย
ดูดิวิวสวยงามเลย
ใหญ่มากเลยต้นยางต้นยางนาใช่ไหม ฮะต้นยางนาป่ะ
ใช่
โอ้โห
โอ้โหไม่มิดด้วย
สองต้นนี่สร้างได้บ้านได้หลังเลยนะเนี่ย
ใช่
ดูการใหญ่โตนะของเขาโอ้โห
ใหญ่มากเลย สวยงามนะ
สองต้นคู่ด้วย
แล้วดูกิ่งก้านเขาสวยมากเลยนะ นี่ถึงน้ำตกแล้ว เราจะเล่นตรงน้ำตกตรงนู้นก็ได้หรือเล่นตรงนี้ก็ได้นะคะ เนี่ย อยากเล่นตรงไหนก็เล่นได้เลย
นี่ดูบ้านพักริมน้ำเลยเนาะ
นี่ตรงนั้นอีกหลังหนึ่ง
เนี่ยหลังน้ำมาพักริมน้ำที่เปิดไฟอยู่อะ
อันนั้นเขาพักได้8 คน
8 คนราคาเท่าไหร่นะ
ประมาณ 2,000 กว่าบาท 3,000 น่ะ
มันอยู่ที่วันธรรมดากับเสาร์อาทิตย์เนาะ
ใช่
วันธรรมดาก็จะถูกหน่อย
ใช่วันธรรมดาถูกหน่อยวันเสาร์อาทิตย์ก็อีกราคาหนึ่ง
เหรอบรรยากาศดีไหมเนี่ย
บรรยากาศดีมากเลยร่มรื่น ได้ยินเสียงน้ำตกด้วยเห็นไหมน้ำตกสวยงาม ชิลๆเลยเนี่ย
นี่ดูนางเอกของเราค่ะ
ดูน้ำก่อน
นางเอก
น้ำก่อน
ยายๆของเรานะจ๊ะ
นี่อีกแล้วเดี๋ยวก่อน แม่ออทำได้เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะลองดูโอเคโอ้โห น้ำแบบนี้มากเลยเนาะมีปลาด้วยอ่ะ
น้ำใสมองเห็นตัวปลาเลยอ่ะ
น้ำใสมองเห็นตัวปลาเลย โน่นโน่นโน่นปลาว่ายกันเยอะแยะเลย ดูดิสวยงาม
เห็นแล้วครับตัวธรรมชาติ
ไอ้
ธรรมชาติจริงๆเห็นไหมครับ
เปียก กลัว
เห็นไหมนี่งู
โอ้พี่เปียกอย่างงู
นี่เป็นงูเห็นไหมเจอไหมน้องงู
โอ้ ย เปียกอย่าเข้าไปใกล้นะ แลบลิ้นแผลบๆเลยนะ
นี่น้องแลบลิ้นอยู่เห็นไหม
เข้าไปใกล้
ใกล้ไม่เป็นไรเขาไม่ทำอะไรเราเห็นไหมเขาให้เราถ่ายอยู่
แลบลิ้นแผลบๆเลย
นี่น้องงูจ้ะเวลามาเที่ยวมาอะไรก็ มองดีๆนะครับเพราะไอ้พวก น้องพวกเนี้ยก็จะหากินตามพื้นอ่ะเนี่ยดูไปละไปละเห็นไหมครับเห็นไหม
อย่านะอย่าไปใกล้นะ
น่าเล่นไหมแม่
น่าเล่นมาก
สวยป่ะน้ำตกสวยไหม
สวยนี่ไง
โอ้โหน้ำใสสะอาดเลยเนาะ
โอ้ ใช่ สวยมากเลย ได้ยินเสียงน้ำตกก็แบบว่า เย็นสดชื่น โอ้ ต้องให้พ่อเปียกลงเล่น
ฟังเสียงน้ำก็ชื่นใจแล้วอ่ะ
ใช่ใช่ฟังเสียงน้ำก็ชื่นใจแล้ว เย็นสบายสดชื่นเลยเนี่ย
นี้ก็เป็นที่จุดที่ว่าสุดท้ายที่เขาว่าให้ลูกค้า
ถ่ายรูป
เชียงวารินเนาะ เล่นน้ำตรงนี้ได้ จุดเดียวก็คือว่าเราจะขึ้นไปเล่นข้างบนไม่ได้เพราะข้างบนจะเป็นที่กางเต็นท์เขาไม่ขึ้นไปรบกวน ลูกค้าที่มากางเต็นท์เนาะ
ใช่
แต่เขาให้เล่นตรงนี้ได้เนี่ยตรงที่ เนี่ยตรงที่น้ำตกลงตรงนี้เนาะ เอาแม่เดินลงไปเด้อ
เดินแค่ตรงนี้ฮะ
ถอดรองเท้าด้วยมันลื่นถอดรองเท้า
แค่ตรงนี้ได้นะ
ไม่เดินลงไปนู่นเลย
ตรงไหน มันจะลื่นเปล่าพี่เปี๊ยก
ไม่ลื่นถอดรองเท้า ถอดรองเท้าอย่างเดียวนะอย่าถอดอย่างอื่นนะ เอาแล้วเอาแล้ว
พอแล้วแค่นี้
เดินลงไปนู่นเลยตรงหินจุ่มน้ำหน่อยไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่ลื่น
แค่นี้พอแล้ว
ไม่อะไรมาเล่นน้ำไม่กล้าเล่นกลัว
ไม่ใช่มันเป็นที่จะไพ่มันจะลื่น
ไม่ลื่นลองเหยียบดูหน่อยสิ
นะที่จะไพ่เนี่ย น่ะที่จะไพ่มันจะขึ้นนะ
ไม่ลื่น
ไหนที่หาเรื่องมันทันแล้ว
ดูครับตอนนี้ยายใช้ไม้เท้าแล้วจ้ะ
เย้
แล้วบอกไม่เป็นยายแต่ใช้ไม้เท้าแล้วอ่ะ
ตัวเอง ต้องทำเรียนมันตัวลื่นน่ะจะบ้าเหรอ เนี่ยปลาเต็มเลย นอนหนีใหญ่เลยปลา
เหรอ จับได้เปล่า
จับไม่ได้หรอก
เอานั่งเล่นน้ำเลย นั่งลงเด้ นั่งลงเย็นๆน้ำเย็นๆ
เอาแยะเอาแยะ
นั่นแหละ อ๋อตรงนี้เล่นได้ครับ
เย้ เกสมาเล่นแล้วลูก
นี่เราเจอเพื่อนที่มาเหมารีสอร์ทด้วยกันคืนนี้น่าจะมีไม่กี่คนที่เหมารีสอร์ทนี้ <laughs>
เย้
นี่ดูพี่ปีนขึ้นไปเลยปีนขึ้นไปเลย
เดี๋ยวต้องเข้าแล้ว
<laughs>
มันต้นหา
นี่ดูพี่เขาเล่นน้ำนะ ไม่เอาปิดคลิป
คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ กับน้ำตกที่สวยๆ ใครแวะมาแถวนี้ค่ะแถวนี้อยากชิลๆหรือว่าอยากเล่นน้ำตกก็มาได้นะคะ สวัสดีค่ะ
เป็นไงน้ำเย็นไหมพี่
เป็นค่ะน้ำลึกน้ำลึกดูพี่เขาลงเลย
ว่ายน้ำเป็นปะเนี่ย
เป็นค่ะเป็น
เป็นนะ อ๋อขึ้นมาคุกเข่าเลยใช่ไหม
น้ำลึกใช่ไหม ลึกค่ะเท้าไม่ถึง เขาบอกแล้วว่าตรงเนี้ยใกล้ๆน้ำตกกับน้ำลึก
โอเคได้
วันนี้เราได้นางเอกใหม่มาหน้ากล้องละ <laughs>
ระวังลื่นนะคะ
นั่งห้อยขาเอาขาใส่น้ำตกหน่อย <laughs> นี่ไงนั่งห้อยขาแล้วขาห้อยตรงน้ำตกเลย น้ำไม่แรงมั้ง
ไปช่วยเขา
ห้อยเลยโอ้ยสวยงาม โอ้สวยมากเลย โอเคครับ โอ้นี่ ใครที่อยากมาเที่ยววารินต้องมานะครับผมเพราะว่าน้ำตกหรือว่าที่เล่นน้ำก็สวยมาก แต่ห้องพักเนี่ยอาจจะมีปัญหานิดนึง นะห้องพักราคาถูกสมราคา นี่ครับคือบรรยากาศการเล่นน้ำของที่เคียงวารินรีสอร์ทเนาะดูพี่เขาเล่นน้ำ เอาอะไรแม่
อ๋อเอากระทะ กินจิ้มจุ่ม
ฮะ มีกระทะด้วยเหรอเราอ่ะ
มี
ไหนกระทะแบบไหน
กระทะแบบนี้ไง
เอาแล้วเตาอ่ะ
เตาเหรอ เฮ้ยเอาไปที่รถที่ในบ้านแล้ว
เอา
เดี๋ยวหยิบเตาให้ มีเตาด้วยเดี๋ยว
เหรอมีกระทะอย่างเดียวแล้วหม้อไม่มี
หม้อ ก็มี
เอามาสิ
หม้อ
โอ้นี่เหรอหม้อนั่นเหรอ
เป็นไง เตรียมพร้อม
นี่มาทำอะไรปิกนิก
ใช่ปิกนิก
ที่ อะไรนะเคียง
เคียง
วารินรีสอร์ท
วารินรีสอร์ทใช่ใช่ใช่
นะเราเตรียมกระทะกับ
หม้อ
เราจะมาทำอะไรกินกัน
จิ้มจุ่ม เดี๋ยวเราไปเอาเตามาให้ดู
แม่ว่าจะเอาอะไรอีกอ่ะ
เอาเตา
เตาอะไรอ่ะ
นี่ไง นี
โอ้โห เป็นเตาปิกนิกเหรอ
่ ใช่เตาปิกนิกเดี๋ยวเรามาตั้งดูกัน
ลองเปิดดิ เปิดเป็นไหมน่ะ
เป็น
ใช้มากี่รอบแล้ว
ยังไม่ได้ใช้เลยเพิ่งซื้อเมื่อวานนี่เอง
เหรอ เหรอ โอ้ไอ้นี่ลูกชายว่าจะมาเที่ยวมาเลยซื้อเตาปิกนิกให้ใช่ป่ะ
ใช่ใช่ นี่ แอนแอนแอนเป็นไง
สวยงาม แล้วถังแก๊สอยู่ไหนถังแก๊ส
เดี๋ยวไปหยิบมาอยู่ในบ้านนะเอาเข้าไปแล้ว
เหรอเออเอาถังแก๊สมาสิ
เดี๋ยวไปเอา แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปเอาถังแก๊สก่อน
แม่ออเข้าบ้านละจะไปเอาถังแก๊สมา
นี
ไม่ใช่ถังอันเก่าดิ
่
นี่เราเตรียมมากี่ถัง4ถัง
สี่ ได้เหรอเนี้ย
ได้
ลองดู
โอเคดูดิแม่ออจะทำเป็นไหม
นี่เป็นไง นี่เห็นไหม
ใส่ไงอ่ะ
นี่ ลองก็เปิดตรงนี้สิคะ แล้วเราก็ดันเข้าไปตรงนี้ให้มันตรงร่องนี่
มันมีร่องมีล็อกอยู่ใช่ป่ะ
ใช่เสร็จแล้วเราก็ นี่เรียบร้อย
อ่ะเปิดลองเปิดดิ
เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดู เราต้องกดตัวนี้ก่อน
กดล็อกยัง
อ้าว อ๋อโทษทีค่ะ
กดล็อกยัง
ยังไม่กดเดี๋ยวก่อนแป๊บนึง นี่ค่ะ
มั่วได้ใจนะเราอะ
นี่กดแล้ว
ไหนมีไฟยัง
ยังเดี๋ยวจะเปิดให้อยู่ นี
ไม่ธรรม่ดาโอเคเราทำความเตรียมปิ้งย่างกัน
เป็นไง
โอเคเดี๋ยวเราไป วันนี้จะทำอะไรกิน
ได้ จิ้มจุ่มแล้วก็มีสเต็กด้วย
เหรอ เราทำสเต็กก่อนวะ
เนื้อขุนเนื้อขุน
เหรอเราจีไอ้สเต็กก่อนเนาะ
ใช่ใช่
แล้วก็จะทำเป็นจิ้มจุ่ม
ใช่ เดี๋ยวเราไปเอาเครื่องเคียงก่อน
โอ้นี่ ไอ้นี่หม้อเหรอ หม้อจิ้มจุ่มเหรอเนี่ย
ฮะ
หม้อจิ้มจุ่มเหรอ
หม้อมีสองหม้อเนี่ยไปเอาที่ไหนก็ได้
เหรอ เอาหม้อนี่แหละหม้อดำดีกว่ามั้ง
ได้ได้หมดแหละ
เพราะว่าหม้อมันดำอยู่แล้วอะ
ได้หมดได้หมดสดชื่น
โอเคเราเตรียมไอ้พวกหมูพวกอะไรมาหมดแล้วใช่ป่ะเครื่องปรุง
อุปกรณ์ก่อน ใช่ ใช่
เออลองมาจีไอ้สเต็กดูดิ
ใช่ใช่เดี๋ยวทำให้ทำอะไรตะเปียก
ยักษ์สเต็กไง จีสเต็กเพราะเราไม่ได้มีเตาย่างเราก็จีเอา
ไหนดูหน่อยเนื้อเป็นไงมั่ง
ไม่ใช่เนื้อหมู
แล้วหมูเป็นไงมั่งโอ้โห
เขานุ่มนะสุกอยู่
ไหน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 มือออกได้ดูได้มันน่ากินแค่ไหน โอ้โห น่ากินน่ากินน่ากิน แล้วนู้นน่ะชิ้นใหญ่นู่นอะไร เนื้อเหรอ
เนื้อ อันนี้เดี๋ยวแบ่งเพื่อนบ้าง
ไม่ต้องพูด แต่แบ่งก็แบ่งไปไม่ต้องพูด แบ่งก็แบ่งไปไม่ต้องพูด
จานไหมเนี่ยขอจานหน่อย
จ้า
ไม่เอาไปไหน อืม
ทานอาหารเช้าค่ะ
ไปกินข้าวเช้า
ใช่ค่ะ
เออเดี๋ยวไปดูนะว่ามีอะไรกินบ้างอาหารเช้า
ใช่
เมื่อคืนเราก็ กินหมูกระทะกันแต่ตอนนี้เราถ่ายไปหน่อยหนึ่งเพราะว่ามันมืดถ่ายไม่เห็น
คุณพ่อ
ไม่เป็นไร
ไม่ได้เดี๋ยวนะสักครู่นะ
ต้นอะไรสวย
เนี่ย เขาเรียกต้นยางมา
ต้น ใช่ต้นยางนา
เออสวยมากเลยดูดิเขาเหมือนแบบว่า สองต้น คู่แฝดเลยอ่ะสวย แล้วออกกิ่งก้านข้างในไม่ออกออกข้างนอกกันหมดมาสวยงาม
ไปเดินไปกินข้าว
ไป กินข้าวกัน
อาหารเช้ามีอะไรบ้าง
ขอบคุณมากค่ะ
ฮะ มีอะไรบ้างอาหารเช้า
มีข้าวต้มค่ะแล้วก็กาแฟนะคะเนี่ย
เหรอ
ข้าวต้มกับกาแฟอันนี้เครื่องเคียง
นี่คือข้าวต้มเนาะ
ข้าวต้ม อ่า
เครื่องปรุงกาแฟ
ใช่
เอาไม่เอาลองกินได้อร่อยไหม กินไปฟังเสียงน้ำตกไป
ชื่นใจ
สดชื่น ได้ยินเสียงน้ำตกไหม
อร่อยค่ะ
ดังลั่นเลยอร่อยเนาะ
ไม่ต้องปรุงก็อร่อย
เป็นข้าวต้มอะไร
อร่อย ก็ต้มทรงเครื่องแหละมีหมูนี่ไงมีหมูสับ
เหรอ
อร่อยค่ะไม่ต้องปรุงก็อร่อย
โอเคค่ะคลิปนี้ไว้แค่นี้เนาะ
ค่ะ
ที่เคียง อะไร
ไม่ใช่อะไรวาลินเนี่ยเหรอ
เคียงวารินริมน้ำเนาะโอ้ผมมากินอาหารเช้าเคียงวารินริมน้ำ
เออใช่ ใช่ ริม น้ำตกค่ะ
แต่
นี่ เห็นไหมคะ
โอเคครับเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ